มีคำถามว่าสามารถชง บียอนด์โปรตีนดีพลัส ในน้ำร้อนหรือน้ำเย็นได้ไหม ต้องใช้กระบอกผสมหรือเปล่า ตอบว่าไม่แนะนำให้ชงในน้ำร้อนจัดเพื่อป้องกันวิตามินบางชนิดถูกทำลายด้วยความร้อน สามารถชงหนึ่งซองในน้ำ สองร้อยมิลลิลิตร ปรับเพิ่มลดปริมาณน้ำได้ตามต้องการ โดยใช้น้ำอุณหภูมิห้อง น้ำเย็นหรือน้ำอุ่น สามารถใช้ช้อนคนหรือใช้เชคเกอร์เขย่าเขย่า ให้ได้เนื้อเนียนกระจายตัวดี แต่หากโปรตีนยังเกาะเป็นก้อนเล็กๆ จากการคนผสมไม่ดีพอ หรือชงในน้ำเย็นจัดก็ยังสามารถดื่มได้ เมื่อเข้าสู่ทางเดินอาหารก็จะละลายและดูดซึมได้ เคล็ดลับจริงๆก็คือใส่น้ำอุ่นลงไปในแก้วก่อน แล้วค่อยเท โปรตีนลงไปก็จะละลายได้หมดแล้วก็ไม่เป็นก้อน